คำแนะนำด้านการเงินสำหรับข้าราชการบรรจุใหม่ หนึ่ง ถ้าเป็นไปได้ภาระไม่เยอะช่วงบรรจุใหม่ สิบ ปีแรกไม่ควรสร้างหนี้ ยกเว้นมีความจำเป็นต้องซื้อบ้านหรือซื้อรถไปทำงาน แต่ควรพิจารณาให้เหมาะกับกำลังการผ่อนชำระ แต่ สิบ ปีแรกไม่กู้จะดีมากจริงๆ สอง สหกรณ์ออมทรัพย์แนะนำให้สมัครครับ สมัครเพื่อซื้อหุ้นสหกรณ์ไว้เป็นเงินออม ส่วนการกู้สหกรณ์ต้องดูความจำเป็นจริงๆ สาม ระมัดระวังเรื่องการค้ำประกัน คิดดีๆ คิดให้รอบคอบ คิดว่าคนนั้นจะไม่สร้างภาระให้เราจริงๆไหม ถ้าไปค้ำให้เขาน่ะนะ สี่ ศึกษาเรื่องการลงทุน หุ้นกองทุนรวม กองทุนที่ใกล้ตัวเราที่สุดก็คือกบข สามเปอร์เซ็นต์ ขั้นต่ำน้อยไปเพิ่มเป็นสักห้าสักเจ็ดเป็นเงินออมไว้ใช้ตอนเกษียณ ข้อสุดท้ายข้อห้า พยายามเติมความรู้ความสามารถให้กับตัวเอง เพราะเป็นการสร้างโอกาสให้เรามีรายได้เพิ่มฝากไว้ห้าข้อเพียงเท่านี้ครับ